ทำนายฝัน ฝันว่าได้บวชเรียนอยู่ในวัดวาอาราม หรือว่าได้นุ่งห่มผ้าเหลือง เพิ่นว่าฝันนี้เป็นนิมิตฝันที่ดี และสิมีโชคลาภ และจะชนะอุปสรรคได้ทั้งปวง เลขนำโชค 83 87 96 91 02 03 05 06